สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องเอซังนะครับ วันนี้เราก็ จะมา แก้ปัญหา P11 นะครับ ปลั๊กขันนะครับ พอดีว่า วิ่งมา4 ปีแล้วนะ เทอร์โบไม่ทำงานเลยนะครับ นะยังไงก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ พาไปดูกัน สายเข้า นี่นะครับพอดีก็เมื่อกี้ก็เสียบสแกนไปแล้ว อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่า P11 นะครับ เป็นอันนี้น่าจะเป็นตัดท่อนนะครับ เพราะว่าคัสซีน่าจะเป็นเมกาเนาะ ตัดท่อนมามันก็จะครบอยู่นะครับนี่ ปลั๊ก OBD มันก็มีอยู่นะเสียบเช็คแล้วเมื่อกี้ สายไฟตรงนู้นเขาก็เสียบมามั่วหมดเลยนะครับ ตรงเทอร์โบเนาะ ทีนี้ก็ เริ่มเช็คเสร็จก็ พอไอ้ตรงนู้นทำงานแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ทำนี่ ตัวนี้มันติด ก็ช่างอ้วนก็เลยรื้อไปเลย เรื่องรื้อนี่ต้องบอกช่างอ้วนเลยนะ เร็วมาก
ตอนใส่ใส่ไม่ได้
ใช่ประมาณนั้นแหละ รื้อยังไง
เดี๋ยวมาถ่ายไหมเขาจะเห็น
อ๋อ โอ้
ไวมาก
นี่เดินไปเอากล้องแป๊บเดียวไอ้ตัวนี้หลุดออกมาเลยเจน
เออ
โอ้ยอะไรวะ
สุดยอดเลยอ้าวทำอะไรนะจิ๊กจิ๊กจักจักฮะ
เนื่องจากว่ามันไม่เคยทำงานมา4 ปีเลยนะครับ
ครับ
มันก็เลย อะไรอ่ะ
มันฝืดปุ๊กไหมเหมือนปุ๊กมัน
ฝืด ใช่กำลังจะคืนชีพ เทอร์โบ
ได้แล้วก็บอก
ถ้าแบบนี้เขาเรียก VGS อะเนาะ
ครับผม
อันนี้ระบบทำงานมันจะเป็นแบบ ลมนะครับ VGS อย่าให้ผมพูดเป็นภาษาอังกฤษนะ เอาแค่ VGS นี่ก็พอแล้ว
ถ้าพูดต่อไปอีกประมาณครั้งแรกอาจจะได้อยู่เพราะครั้งต่อไปจะไม่เหมือนเดิม <laughs> มันจะเปลี่ยนไปเรื่อย
มันมีสนิมไหมเจนหรือว่ามัน
ไม่มีหรอกมันเป็นแค่ขี้ผงเฉยๆมันติดเฉยๆ
อ๋อ มันติด ทำให้มันลื่นขึ้น
เกือบไป
อ๋อ
มันไม่ทำงานเหรอพี่อ้วน
ไม่ขยับเลย
อ๋อ
นี่จะยืนหลบทำไมล่ะพี่ โชว์หน้าหน่อย
ไม่ออกสื่อเนาะ
ทีมงานโลกประจันเรานะครับเนี่ย
ลูกพระจันทร์นี่แหละ
สามสิงห์ขนองนะ
ใช่เดี๋ยววันนี้ใครมีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ
แต่ปัญหาเรื่องเงินไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับเรื่องเงิน
เออ อืม
ถ้าเรื่องเงินต้องไปธนาคารอย่างเดียว
อืม
ธกส.ไปเลย กี่แรงแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูก่อน อึ๊บเอ้ย
11แรงอ่ะ P11 เนาะ
โอ้ อึ๊บโอ้ย ลำบากนิดนึง โอ้340แรง ไม่รู้กล้องมันเห็นเปล่ามันไม่ค่อยเห็นนะกล้องอันเนี้ย มันจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่340แรง แรงเหลือ เห็นพี่เขาบอกว่าขนาดเทอร์โบยังไม่ทำงานนี่ขึ้นเขานี่สบายนะครับ รถมาจากใต้แล้วเนี่ย
อ๋อชันๆเนี่ยเกียร์สองอ่ะ
พี่มาจากจังหวัดอะไรครับรถอยู่จังหวัดอะไร
สุราษฎร์
สุราษฎร์
เมื่อวานนี้ก็รถมาจาก101นะครับผม
อ๋อ
ประมาณนี้101
วันนี้มาจากสุราษฎร์
จะกินทั้งสี่ภาคเลยใช่ไหมครับ แม่จะเอาทั้งสี่ภาคเลยนะครับช่างวิวเรา
รับทั่วประเทศอ๋อนี่ไง ซ่อมไปแล้วซ่อมไปแล้ว อ๋อมันเป็น3 step มันต้องล็อกดึงอย่างนี้ด้วยเนาะ อย่างว่า ต้องล็อกเนี่ยมันจะเป็นตะขอล็อกไงดิ
ครับ ฮัลโหล
แต่ก็เห็นอีกตัวมันจะเป็นกระบอกลมเป็นลมเป็นห้องลมนะตัวนี้แปลก
เนี่ยทำรถอยู่หรือพี่
มันเป็นอีกแบบนึง
ตัวนี้น่าจะพัฒนาแล้วหรือเปล่านะ
เจ๊
มันจะไปเป็นท่อนๆแบบนี้นะ
ยังเพิ่งมา
นี่ไงมันเป็นตะขอเกี่ยวเจลองดึงออกมาดูนิดนึง
นะ
ปึ๊บเห็นไหมเป็นตะขอเกี่ยวโอเคแค่นั้นแหละ ดูเยอะไม่ได้ครับ
ขึ้นน่าจะต่อเช้าพี่
อ้วนก็หวง
น่าจะต่อเช้าอยู่ไหนนะ ฮะ อ๋อโรงพยาบาลแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูตรง ไอ้
เอเอาฝานั้นให้ก่อนฝาข้างบนนะ
ฮัลโหลคุยได้แล้ว
มันไปเอาให้ก็ได้เอซังไปดูสเต็ปเทอร์โบว่า
ครับ
ไป
ต้องให้ทุกคนไปดูตรงนี้หน่อย นี่
หืม
ฝาข้างบนนะครับช่างวิว
เนี่ย ทีแรกมันจะมีแผ่นเนี่ย
ลงร้านเดียว
มันจะมีแผ่นในนี้เนาะเนี่ย แผ่นนี้มันจะปิดอยู่ตรงนี้แหละนี่ปิดทั้งหมดเลย แล้วก็รื้อทำการรื้อมา
ฮะ
เช็คสายตัวนี้นะ
เนี่ยใกล้ไอ้ก็เรียก
เช็คสายพวกนี้ให้มันครบอะเนาะนะ
ปิดกับไอ้ มอโต
พวกนี้ให้มันครบตามระบบเสร็จก็ แต่ที่แรกมันไม่มีเสียงยิงตรงนี้เลยนะ ก็เช็คทั้งลมทั้งสายไฟนะครับ เช็คมาเสร็จแล้วก็
ใช่
ตัวนี้ทำงานมีเสียงยิงลมแล้วนะ ตัวนู้นติดนะตัวที่ช่างอ้วนถืออยู่ติด
ไม่งั้นนะมันว่ามาทำงานอย่างวิ่งกันนะนี่แต่ว่าตัวทำงานแล้วไม่ป้นเลยเดียนผม
ตัวนั้นนะติด
เรียบร้อยกันอยู่ดีก็ประมงกันนะมาติดอยู่ดี
ตอนนี้ก็รื้อให้ ซ่อมให้เบื้องต้นนะครับ แต่
ถ้าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนแต่ว่
ถ้ามันยังไม่ได้จริงๆเราก็ต้องเปลี่ยนนะ
ามันน่าจะใช้ได้นะเนี่ย
เพราะว่ามันไม่เคยทำงานเฉยๆเนาะ มันแค่แบบลูกสูบมันน่าจะติดอยู่ค้างอยู่แล้วมันไม่ขยับอ่ะ
หืม
อาจจะเป็นเขาเรียกอะไร
ไม่รู้ก็แบบ
มี ละอองน้ำอะไรพวกเนี้ย
ไม่
แต่ตัวนี้มันแรงอยู่นะเครื่องตัวเนี้ย เคยทำอยู่อันนั้นน่ะ อันนั้นก็หัวลากเหมือนกัน ตัวนั้นก็สเต็ปเทอร์โบไม่ทำงานเหมือนกันนะครับ
วัน
รุ่นนี้ถ้า
วันหน้าไม่มีอะไรเลยของพี่นะเอาเหรอ
ตัวนี้ไม่ทำงานนะ ไม่มีวิ่งนะครับไม่วิ่งเลยรถอะ
ฮะ
แต่คันนี้แปลกไงวิ่งดีคันนี้นะ
ครับ
เจ้าของเขาวิ่งดี แบบเขาใส่ไอ้นั่นมาด้วย ไอ้อะไรคันเร่งวะ กล่องคันเร่ง ใส่กล่องคันเร่งมาแต่ควันเนี่ยเยอะมาก กดนี่ออกเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกเลย
ไม่ดีนะ
ไปใส่แล้ว
ไม่ได้รู้เดียวแบบพื้นได้ เดี๋ยวทำอะไรได้ก่อน
ระวังระวังนะ
เอ๊ะ
100 กว่าโล
จะลื่นตกอ่ะ
น่าว่าเราปลอมอีกแล้ว
ช่างวันก็เริ่มแล้ว ว่าน่าจะไม่นานหรอก เริ่มใส่แล้ว
ไปดูนะ อ๋อก็บิวรันก็ไปวันนั้นนะเจ้านั่นเนาะ
สำหรับผมก็จะ ช่วยช่างนิดๆหน่อยๆครับ
ไปต้อยเขา งูอะไรเนี่ยลูกเข้าถึงไง
งานถนัดส่วนมากจะถือกล้องซะส่วนใหญ่
ต้อยเลย ผมว่าผมก็ว่าคือต้อยข้างร้านเลย
ถือกล้องก็ยืนแพร่มนะครับ บ้านเองเขาเรียกแพร่ม
<laughs> โอ้ยเครื่องใหญ่มาก ดู
อ๋อไอ
อลังการงานสร้าง
้นิวเทคละแม่
ว่ามัดไปไหนอีก
ได้เดี๋ยวก็อ๋อกับรถปลางเดี๋ยวก็ทำนี่ก่อน
ช่างวิวไอ้ที่มันเป็นปลั๊กขันน่ะมันเป็นรหัส UD อ่ะตัวนั้นน่ะที่มันมี EGR ข้ามตรงเนี้ยช่างวิว ใช่ปะ
ไม่แน่ใจนะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นกล่องบางอ่ะ
กล่องบาง UB UD เป็นกล่องบางหมดเลย
เออ ตัวนั้นน่ะแรง ตัวนั้นมันจะติดเป็น700ไง
อันนี้มันไม่มีลงท้ายมัน P11C เฉยๆ
ตัวไหนก็แรงหมดอะ
น่าจะครบนะ
<laughs> ใช่ครับ แต่ตัวนี้ คันนั้นก็แรงมากเลยนะที่ทำไปอะ
คลองเตยเหรอพี่
ใช่คลองเตยครับ
มันอยู่ในหลืบเนาะ
แต่คันกีก้าทำไปก็แรงนะ
อ๋อ
กีก้าอีกคันหนึ่งอ่ะ
อันนั้นก็มาจากไหน
อันนั้นก็จากใต้แหละครับ
<laughs> เหรอครับ
<laughs> มาจากใต้นี่แหละ นะลูกพี่ ฝากช่องให้หน่อยครับ ฝากกดติดตามให้หน่อยครับ
กดติดตามช่องไหน
ช่องเอซังครับ
ฮะ
เป็นพูดเข้ากล้องเลย
บุ้ย <laughs>
<laughs> รูปหล่อด้วยรูปหล่อ
พี่
จากแดนใต้
ไม่เตรียมผมก่อนแล้วผมพูด
พูดเลยพูดเลย
ก็ฝากติดตามช่องแกด้วยนะครับ
ช่องเอซัง
ช่องเอซังนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะรอดูผลงานนี่แหละ
เดี๋ยวเราดูผลงานพี่ขนาดว่าเทอร์โบไม่เปิดนะ
ยังแรงขนาดเนี้ย
ผมบอกว่ายังแรงขนาดนี้ถ้าเทอร์โบเปิดแล้วจะขนาดไหน
จะประหยัดไหมเนาะ
น่าจะประหยัดไหมหรือจะกินกว่าเดิม
<laughs>
<laughs> อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ พอสมควรแล้วนะครับ
ใครพอสมควร
<laughs> ผมนี่แหละครับ <laughs> อ่ะ
<laughs>
ขอบคุณครับผม
เอเบอร์12มาด้วย
ที่รับชม
เดี๋ยวครับเดี๋ยว